ราศีงานมีความสำเร็จรออยู่ การเงินได้โชคลาภเข้ามา หมอช้างเผยได้แก่ราศีนี้ สำหรับดวงชะตาของแต่ละคน แต่ละราศีจะมีความเปลี่ยนแปลง โดยอาจเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดี และเปลี่ยนแปลงในทางที่ต้องระมัดระวัง ล่าสุดหมอช้างทศพรศรีตุลา เผยดวงชะตาราศีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานมีความสำเร็จ แต่ต้องสู้หน่อย มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ สนับสนุน งานออนไลน์หรือต่างประเทศจะรุ่ง เรื่องการเงิน รายได้มาจากช่องทางที่ไม่เคยทำ โชคลาภมีเข้าไม่แพ้ใคร เรื่องคดีความจากเรื่องเงิน ความรัก คนโสด มีโอกาสเจอคู่ ซึ่งได้แก่ราศีสิงห์ โดยราศีสิงห์นี้ การงานมีความสำเร็จรออยู่ แต่ต้องสู้หน่อย มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุน งานออนไลน์หรือต่างประเทศจะรุ่ง เรื่องการเงิน รายได้มาจากช่องทางที่ไม่เคยทำ โชคลาภมีเข้ามาไม่แพ้ใคร ระวังเรื่องคดีความจากเรื่องการเงิน สำหรับเรื่องความรัก คนโสดมีโอกาสเจอคู่ พบเจอแต่เรื่องที่ต้องปรับตัวครั้งใหญ่ ระวังเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ